ค่ะน้องเดี๋ยววันนี้น้องนัตตี้จะมาเล่าเกี่ยวกับภาคเหนือภาคกลางนะคะ ก็คือเขา น้องนัตตี้ไปดูวิดีโอมาเขาเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งนะคะ แล้วเขาใช้ห่านนะคะ เป็นตัวคุมเป็ดนะคะ
อืม
แล้วก็ เขาก็ใช้ห่านหนึ่งตัวต้องรับผิดชอบเป็ด10,000ตัวค่ะ
โอ้โหเยอะมากเลยค่ะ
แล้วก็เป็ดเขาก็จะไข่ค่ะ ไข่ออกมาด้วย ถ้าเป็ดมันกินหอยอ่ะ ไข่มันจะเป็นสีขาว ไข่มันจะเป็นสีแบบออกแดงๆอะค่ะ แต่ถ้าเป็ดกินข้าว มันก็ออกสีเหลืองๆอะค่ะเพราะ
อ๋อ มีหน้ามันถึงสีไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ แต่ถ้ามีหมาเนี่ย แต่ถ้ามีหมามาขู่ค่ะว่าเขาก็จะไม่ไข่20 วันค่ะ
อ๋อเขากลัวหมาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะร้ายกว่ายาค่ะ
โอ้อย่างนี้เป็ดที่หนูน้องนัตตี้ไปเจอมานี่อยู่จังหวัดอะไรนะคะ
อยู่จังหวัด
แถวภาคกลางจังหวัด
อุ แถวภาคกลางจังหวัด
อะไรคะ
อุบล
ไม่ใช่ค่ะอ่างทอง
อ่างทองค่ะ
<chuckles> อ่างทองกับจังหวัดฉะเชิงเทราอยุธยาเลี้ยงเป็ดไล่ทุ่งเยอะใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
และจังหวัดอ่างทองนี่เลี้ยงเยอะสุดเลยแล้วก็ที่บอกว่ามีใช้ห่านคุมเป็ดใช่ไหมคะห่านหนึ่งตัวคุมเป็ด
ใช่ค่ะ คุมเป็ด10,000 ตัว
หมื่นตัวโอ้โหอย่างนี้ มันก็คือห่านเยอะมากเลยนะคะ
เขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ฝึกค่ะเลี้ยงขึ้นมาเองค่ะ
อ๋อก็คือห่านตัวนี้ก็คือกลัวเป็ดไปโดยปริยายเอ้ยเป็ด <chuckles> เป็ดกลัว
กลัวเป็ดโดนทำร้ายนะคะแล้วเขาก็บอกว่า
อ๋ อ
You know the rules, so I do.
เวลาโจรมา เนี่ยค่ะมันจะร้องเสียงดัง
อ๋อเหรอพวกห่านใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะห่านมันจะร้องเสียงดังเลย
อ่า อ๋อโอเคค่ะแล้วอย่างนี้เป็ดไล่ทุ่งก็
You know.
แล้วเวลาแล้วเขาก็จะรู้กันว่าเวลาแหล่งอาหารของเป็ดหมดเนี่ยเขาก็จะไปหาที่
คือ
Sam.
ใหม่ค่ะ เขาก็จะไปหาที่ใหม่แล้วเวลา
I'ma let you out to.
ขึ้นรถอะค่ะต้องรีบๆเพราะว่าเป็ดมันร้อน แต่ถ้าเราช้าเนี่ยแล้วถ้าเราหยุดนะคะเป็ดมันก็จะแบบ
อ๋อ
แล้วมันร้อนมากค่ะ เป็ดตับมันก็จะตายค่ะ
อ๋อ
ตับมันก็จะร้อนแล้วมันก็จะตายเลยค่ะ
อ๋อถ้าโดนอากาศร้อนใช่ไหมคะ
แล้วบาง ใช่ค่ะ ถ้าอากาศร้อนแต่อากาศหนาวนี่เขาไม่เครียดเลยค่ะเขาเย็นสบายเลย แต่สิ่งที่เป็ดกลัวเลยนะคะ หมาค่ะ
อ๋อโอเค
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่
หมาไล่ฟัด
ไข่ มันจะไม่ไข่20 วันแล้วก็ไข่ก็จะไม่สมบูรณ์ค่ะ
โอ้โอเคค่ะขอบคุณมากเลยนะคะน้องนัตตี้
และเจอกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ดีค่ะ